ยังไม่ถามรัสเซียยูเครนเลย ถามกันแบบเปี้ยงไปเลยอาจารย์ สิบแปดเดือนสิบเก้าเดือนแล้วมั้ง ปีครึ่งปีค่อนแล้วนี่ มันจะจบเมื่อไหร่จบยังไงอาจารย์
เอ่อมันก็คงจบด้วยการเจรจา พออ่อนแรงลงไปแล้วแต่ตอนนี้มันไม่อ่อนแรงมันหนุนเข้าไป เจรจาว่าพื้นที่ที่รัสเซียยึดไปแล้วเนี่ย นะครับจะบริหารจัดการไงจะคืนมาส่วนไหน จะบริหารจัดการไงยูเครนจะรับได้ไหมมันจะจบตรงนั้นแล้วก็ขีดเส้นใหม่แล้วก็หลังจากนั้นแล้วในการเผชิญหน้าระหว่างตะวันออกกับตะวันตกผ่านนาโต้สมาชิกใหม่ก็จะชัดเจนขึ้นแต่เขาบอกว่ามันอาจจะมีเสถียรภาพแต่ต้องเจรจาเรื่องนี้ ไม่รวมเรื่องค่า ชดเชยค่าเสียหายสงครามแล้วก็การดำเนินการทางกฎหมายอันนั้นแยกออกไปก่อนเอาเอาความเป็นจริงว่าถ้าตกลงกันเรื่องพื้นที่ที่ยึดไปได้ซึ่งยูเครนยังไม่ยอมและรัสเซียก็ไม่ยอมคืนแต่ตรงนี้มันมีข้อเสนอของจีนมารองรับอยู่แล้วว่าให้บริหารจัดการแบบไหนประชามติแบบไหนแล้วก็ขีดเส้นกันแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้มันกำลังประลองกำลังสหรัฐกับพันธมิตรรวมทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้น่าสนใจส่งอาวุธไปให้ยูเครนได้กระสุนฟรีก็ยิงทุกวันวันละหลายพันนัด
อืม ยูเครน อืม
อเมริกาผลิตกระสุนปืนใหญ่ไม่ทันปกติผลิตเดือนละ สามหมื่น นัดตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นเจ็ดหมื่น
อืมอืม
นัด
อืม
รัสเซียก็เหมือนกันก็ยิงกระสุนหมดตอนนี้กำลังไปจับมือกับเกาหลีเหนือเพื่อให้เกาหลีเหนือเนี่ยส่งอาวุธส่งกระสุนมาให้
อันนี้เป็นการประลองกำลังฉากสุดท้ายก่อนจะจบอย่างนั้นหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ก็เป็นการประลองกำลังกันครั้งใหญ่ที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเราไม่เคยเห็นการประลองกำลังแบบนี้มาก่อนเลย
นาทีนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแล้วตอนนี้ดุเดือดมาก
ไอ้ที่ว่าส่งกระสุนยูเรเนียมอะไรนี่
ใช่ครับกระสุนลูก เขาเรียกลูกปลายไอ้ cluster bomb กระสุนพวงเรื่องพวกนี้นะครับและมีอาวุธโดรนสมัยใหม่เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ทำสงครามไซเบอร์อันนี้เป็นการประลองกำลังระหว่างตะวันตก
อ่า
อเมริกากับพันธมิตรเยอรมันเนี่ยพึ่งรัสเซียมากขนาดนี้ก็ต้องหนุนสู้กับรัสเซียเศรษฐกิจก็ปั่นป่วนหมดนะครับเป็นการประลองกำลังเพราะมันมีการประชิดพรมแดนรัสเซียก็มองว่าเป็นภัยจีนก็หนุนรัสเซียนะครับว่ากันว่าอย่างนั้นจีนก็บอกเขาไม่ได้หนุนนะนี่เราพูดเองนะ นะครับแต่ว่าหลายคนก็เชื่อว่า
อืม
อยู่เบื้องหลังรัสเซียก็คือจีนกับพันธมิตรของจีนหลายประเทศนะครับตอนนี้ก็จะมีการรวมกลุ่มระหว่างจีนรัสเซียเกาหลีเหนือจะจะซ้อมรบร่วมกันนี่มีข้อเสนอมาเมื่อเร็วๆนี้
อืม อืม อืมอืม
อเมริกาก็ไปเรียกญี่ปุ่นเรียกเกาหลีใต้ให้คืนดีกันแล้วก็ผนึกระบบป้องกันร่วมกันอันนี้ก็เกิดการประลองกำลังกันครั้งใหญ่ที่สุด
ที่สุดนะ
ตั้งแต่เราเกิดมาหลังสงครามโลกที่สองไม่เคยเห็นอะไรแบบ
เหรอ
คือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอันนี้คือเรื่องใหม่ ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าที่คุยกันมามันเป็นอดีตที่เราเรียนรู้แต่อันนี้เรื่องใหม่อนาคต นะครับเพราะฉะนั้นแต่ก็คาดเดาได้ว่าน่าจะประลองกำลังจนอ่อนแรงพอสมควรแล้วก็เข้าไปนะครับโดยมีหลายฝ่ายอย่างเช่นอินเดียตุรกีพยายามบีบให้การเจรจาเร็วขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันอย่างเช่นตุรกีนะบอกว่าเอาละ ธัญพืชที่ส่งมาออกมาไม่ได้สามสิบกว่าล้านตันที่เคยส่งมาได้ตอนนี้ปิดหมด
อืม
ขอให้ตุรกีเอาไปล้านตันเอาไปแจกจ่ายได้ไหม ไทยเราอาจจะต้องคิดเออนี่น่าสนใจ
อืม
ถ้ารัสเซียบอกว่าอ้าว ให้หลายประเทศช่วยกันค้าธัญพืชแทนรัสเซียเพราะรัสเซียก็ส่งออกไม่ได้เนี่ยตุรกีก็เสนอแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ตุรกีก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ธัญพืชก็ส่งออกไม่ได้ในทะเลดำ นะครับแล้วก็กำลังมีการเจรจากับสหประชาชาติ
ทีนี้มันจะบานปลายถึงขั้นใช้นะนิวเคลียร์กัน
เเขาบอกว่าถ้าอเมริกันส่งทหารเข้าไปในโปแลนด์ นะครับหรือว่าเข้าไปรบโดยตรง รัสเซียคงใช้ระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กยันกลับมา อันนี้เป็น worst case เป็นกรณีที่เราไม่อยากเห็นเลยนะครับแต่รัสเซียบอกพร้อมเมื่อไหร่อเมริกันส่งทหารมาโดยตรง เมื่อไหร่โปแลนด์เปิดพื้นที่ให้ตะวันตกรวมทั้งอังกฤษเยอรมันเข้าไปตรงนั้นได้มันชายแดนแล้ว
ชายแดนอืม
เขาก็จะต้องเคลียร์ออกมานะครับ
อืม
ซึ่ง ตอนนี้ประธานาธิบดีอเมริกันบอกไม่ต้องตกใจไม่ทำหรอก
เห็นเห็นว่าฝ่ายรัสเซียเองนี่
นะครับ
อะไรนะเบลารุสก็เปิดพื้นที่ให้รัสเซียไปเก็บซ่อนอะไร
ใช่ครับ
ขีปนาวุธไว้เหมือนกัน
ใช่เออไม่ได้ซ่อนเขาไปตั้งกองกำลังแล้วเขาไปตั้งกอง
ตั้งเลยนะ
เขาไม่ได้ซ่อนนะครับส่องลองดูก็ได้เอา Google ดูก็ได้มันมี
อ่าอ่า
มันมี ค่ายทหารใหม่ๆรวมทั้งค่ายนักรบรับจ้าง ที่เบลารุส
จะคิดว่าจะเกิดไหมสงครามนิวเคลียร์ที่ว่านะ
คงยังนะครับเพราะว่าเพราะว่าขณะนี้ผมคิดว่ามันเป็นการประลองกำลังแล้วก็
ยังนะ
ทุกคนก็คิดว่าตอนล้อมรัสเซียไว้ตอนนี้ทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างกรอบเลย
เอาอีกทีเมื่อกี้อาจารย์ว่าฉากสุดท้ายจะจบลงยังไงนะเจรจาแล้วก็แบ่งพื้นที่
แบ่งพื้นที่ที่ รัสเซียยึดไปจากยูเครนแต่ยูเครนต้องยอมรับว่าจะไม่ได้คืนทั้งหมดแล้วแล้วก็แลกเส้นพรมแดนกันใหม่แล้วก็ตอนนี้หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างขั้วตะวันตกกับตะวันออกที่ใกล้ชิดที่สุดเพราะว่าพรมแดนมันมาชนกันแล้วระหว่างนาโต้ประเทศนาโต้กับรัสเซีย
อืม อืม อืม
ก็จะต้องมีการบริหารจัดการใหม่มีการเซตระบบใหม่ นะครับไม่ให้เกิดสงครามซึ่งตรงนี้ ก็คิดกันไว้บ้างแล้วจะต้องวางกำลังยังไงเผชิญหน้ากันยังไง
อืม จากที่วันที่เราพูดนี่ไปถึงตรงนั้นนี่ เดินทางยาวไกลกี่เดือนนะ
ก็หวังว่ามันจะเร็วนะครับจะเกิดเส้นขนานที่สามสิบแปดใหม่มีเขตปลอดทหาร
เป็นเป็นปีไหมเป็นปีไหม
เอ่อ ต้องดูหลังเลือกตั้งสหรัฐ เพราะตอนนี้มันใกล้เลือกตั้งไม่ไม่มีใครยอมถอยแน่ นะครับ <laughs> ก็หมายความว่าอีกปีกว่านี้นะครับ
ถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยเกิดยากขึ้นไหมหรือว่าง่ายขึ้น
อาจจะง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นนะ
ครับ
อืม
เพราะว่า แนวทางของประธานาธิบดีทรัมป์นี่ก็บอกแล้วว่าจะยกเลิกสงครามจะดีกับเกาหลีเหนือแต่ว่าไม่ได้ได้ผลดีเท่าไหร่นะแต่ว่า
อ่าอ่า
มันเป็นแนวทางของอีกหนึ่งผู้สมัครแข่งขัน
อีกสองนาทีนี่ขโมยเวลาอันนี้ คือสงครามโลกแล้วหรือยัง หรือว่าฉากของสงครามโลก มันยังมีที่อื่นอีกคุณสำราญ
คือสงครามโลกจริงๆก็คือสงครามของระบบ ห
อืม
นึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศในสหประชาชาติก็จะแบ่งระบบกันชัดเจนว่าใครจะอยู่ตรงไหนสองร้อยกว่าประเทศใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆกับ จุดเริ่มต้น แบบทางการของสงครามตัวแทน ที่จะนำไปสู่สงครามของระบบได้ไม่ยากถ้าเกิดไม่ระมัดระวัง นะครับหรือว่าอย่างน้อยๆมันเกิดสงครามเย็น ในหลายรูปแบบที่ซับซ้อนกว่าเดิมสงครามไซเบอร์สงครามการค้าสงครามการทูตอันเนี้ยเป็นสงครามถล่มกันไปจับกันมานะครับออกกฎหมายห้ามไม่ให้ส่ง ชิปไม่ให้ส่งแร่หายากนะครับ
อืม
เจอร์มันเลียมกาเลียมอะไรนะครับวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เริ่มมาขู่แล้วว่าอย่าใช้นู่นแล้วไปถามกระทรวงทบวงกรมทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยว่าจะโดนว่าโดนขู่จากที่ไหนบ้างไม่ให้ใช้ตรงนั้นไม่ให้ใช้ตรงนี้นะครับไม่ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของประเทศนั้นประเทศนี้โดนกันครบถ้วนก็ถือว่าเป็นสงครามที่ไม่ประกาศในสมรภูมิต่างๆที่ค่อนข้างจะร้อนขึ้นแล้วแต่ยังไม่ปะทะกันโดยตรง
อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็หวังว่ามันมีเวลา
แต่ว่าประเภทสงครามโลกที่ยกพลขึ้นบกหรือถล่มกันในทุกรูปแบบของ สงครามเนี่ยของการถล่มกันเนี่ย ยังไม่มี
ยังไม่มีแล้วก็ไม่ควรจะมีแล้วก็ถ้ามีมันก็จะนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ซึ่งก็จะมีปัญหาเยอะมากซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวห้ามไม่ให้เกิดอยู่ได้พอสมควร
อืม ทะเลจีนใต้เนี่ยนะอินโดแปซิฟิกอะไรก็จะหึ่ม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 กันต่อไป
ครับ
อีกยาวไกล
อีกยาวไกลแล้วก็คงจะมีการปะทะกันบ้างเข้าใจผิดกันบ้างฉีดน้ำกันบ้างอย่างเช่นจีนเอา เอาเอาเรือรบไปฉีดน้ำเรือรบฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็มีการปะทะกันตายกันบ้างนะครับแล้วก็อย่างเช่นอินเดียกับจีนก็ตายกันไปบ้างนะครับในตามพรมแดนแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจจะหาทางออกมีข้อเจรจาตกลงกันนะครับ
อ่า อืม
ได้ ถ้าเกิดไม่มีข้อผิดพลาดมากแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดมันก็จะไม่มีใครไปหยุดได้
อืม ครับ